คือช่วง
กาชาเทกูวัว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 
เทครัว นะครับผมห่างหายกันไปนานตั้งแต่เทครัว
ห่างหายไปนาน
ครับผม
ใกล้ใกล้วัน Halloween มาแล้ว
ใกล้เทศกาล Halloween
อ่านะครับผมซึ่งวันนี้เราก็ต้องมาทำเกี่ยวกับ Halloween กันนะครับผม
เราจะทำอะไรกันวันนี้
วันนี้ครับเราไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่เขาบอกเขาทำเกี่ยวกับขนมเล็บมือนางแฮ่
อือหือ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้เองด้วยเหรอ
โกเดี๋ยวโกงตามไม่ทันเป็นขนมเกี่ยวกับคณะขนม Halloween
อ่าฮะ
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปไว้ให้
ก็คือ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุกกี้นั่นแหละ
เป็นคุกกี้
อ่า
แต่ว่าทำทำต้อนรับเทศกาล
ดังนั้นเรา
Halloween เลยต้องทำให้มันออกมาน่ากลัวหน่อย
ใช่เขา
อ่านั่นคือเป็นรูปนิ้ว
นะฮะ
เป็นเป็น
รูปนิ้วนิ้วมือ
มือ
wish finger เขาบอก
นิ้วมือ
นิ้วแม่มด
อ่านิ้วมือนาง
อืม
นางคนไหนก็ไม่รู้
ว้าย เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าอ่าถ้าเราทำออกมาในฝีมือของเราเราออกมาเนี่ยมันจะกินได้ไหม
นะครับ ครับครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะออกเป็นไงแต่แต่แต่วันนี้เราไม่ได้มาทำอย่างเดียวนะครับอีกอย่างนึงเราทำนั่นคือ
คืออะไรครับ
อ้าว
อ้าว เป็นไอศครีม
เป็นเป็นเหมือนค็อกเทล
อ่ะเขาลิ้นเป็นอะไร
ลิ้นแบบไม่ใช่เข้าแบบสำเนียงไง
อ่าก็เป็นค็อกเทลที่เป็นแบบว่ามีมีทั้งน้ำทั้งไอศครีมเนาะแล้วก็จะตกแต่งด้วยเยลลี่
อืม
แต่มันจะออกแบบ
อ่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
น่ากลัวน่ากลัวนะขยะแขยงนะแต่รับรองว่ากินได้
นะ
กินได้กินได้กินได้
อ่ะกินได้อยู่แล้วเพราะว่ากล่องที่เราใช้กินได้ทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยแต่ก่อนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับเทครัว
โอเค
โอเค
เราจะมาดูกัน
เลโก้
นะเราเอาแป้งอเนกประสงค์ทั้งหมด สี่ร้อย กรัมระวังมือ
ครับ
ไอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะเนี่ยมันต้องหั่นเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูมันจะได้เป็นเล็บไงนี่นี่มันจะเป็นเล็บพอดีนะฮะเราจะทำได้กี่นิ้วดี
เราทำสิบนิ้ว
สิบนิ้วพนม
ก้มลงกราบ
มีอะไรอีกไหม แล้วเราเอาแอลมอนด์มาทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย
เอาให้ดูไงให้ดูเยอะ
อ๋อ
สำหรับนะครับใครที่ ชอบไลฟ์สไตล์ของของหนูนะครับ
ไปโฆษณาเฉยแล้ว
หนูก็มีช่องของตัวเองนะครับนั่นคือช่วงช่วงวันของ Kent นะครับยังไงใครชอบก็ติดตามได้นะครับ เหนียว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  ดูนี่คือความสุดยอดของอะดูดิ
อันนี้สอง
ไอซิ่งแบบในเนี้ยหลุดออกมาตรงนี้เลยอะ
เหลือจะเชื่อนะ
สองร้อยห้าสิบ
เหลือเชื่อใช่ไหมที่แบบมันออกมาได้เหรอ
เออ เหลือเชื่อมึงเนี่ย ไม่เช็ดให้กูด้วย
เติมอีกร้อยห้าสิบ
อุ้มลูกอยู่ ได้ปะ
แป๊บนึง
ไข่
ตอนนี้คิดว่าตอนนี้แป้งมันน่าจะโอเคแล้วครับ
โอเค
เราใช้เนยเท่าไหร่นะร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับตอนนี้
ไข่ไก่หนึ่งใบ ตอนนี้เรามีทั้งหมดร้อยห้าสิบห้านี่
ไปเอาไข่ไก่มาดิ
ไข่ไก่มาแล้วครับผม
ได้อยู่นี่แล้ว อยู่นี่แล้วไข่ไก่มาแล้วร้อย
ร้อยห้าสิบห้า
แล้วก็เลย
เป๊ะเป๊ะ โอ้โหครบเลยไปไกลเลย
เลยไปไกลอยู่ตัดออกหน่อย เออ
เฮ้ย
เฮ้ยโหแม่นแต่วางฮิคารุเซนโกะ
โอ้โห ไม่มันเกี่ยวอะไรกันนะ
อ่ะ
ตอกไข่แล้ว กัน
icing sugar ร้อยยี่สิบห้ากรัมครับ
มา
โอเค แล้วก็เทลงไปเลยทีนี้ใส่ icing powder
powder
icing powder มึงเน่ามากเลยนะ
แสดงแสดงว่า icing powder นี่คือเป็นเป็นคนอีสานปะแบบ powder ถ้า
ใช่ใช่ใช่ เหมือนสไปเดอร์แมนเลย
ทำไม
สไปเดอร์
อ๋อ
ใช่ไหมแมน
แล้วถ้า แมน
สไปเดอร์แมน
แล้วถ้าเป็นแล้วถ้าสไปเดอร์แมนเป็นคนใต้นี่ต้องไง
สไปเดอร์ สไปเดอร์เหลา
ต่อไปนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือ
โอ้ มันดูมันเมินแล้วดิ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการใส่กลิ่นวานิลาลงไป
นี่นี่ปั่นแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับแล้วเราจะใส่แป้งค่อยๆใส่แป้งตามลงไป อ่ะเอาแค่นี้ก่อน
มีหนูสองตัวที่ตกลงไปในถังเนย
หนูตัวหนึ่ง
มันยังไงสิ
หนูตัวหนึ่งยอมแพ้แล้วจมเนยตายไปหนู
ไล่ตัว
อีกตัวหนึ่งปั่นเนยจนปั่นครีมจนเป็นเนย
ปั่นเนยจนเป็นครีมไม่ได้เหรอวะ
เออ ปั่นเนยจนเป็นครีม
หรือปั่นครีมจนเป็นเนยวะไม่เคยดูอ่ะ
ไม่เคยคืออะไร
ไอ้นี่ไง Catch Me If You Can
Catch me if you can
ปั่นเนย
อ๋อ
ปั่นครีมจนเป็นเอ้ย ปั่นครีมจนเป็นเนยแล้วตะเกียกตะกายออกมาผมคือหนูตัวแรก
ผมคือหนูตัวนั้นอ้าวอ้าว
แป้งอเนกประสงค์
โอ้โหเออเหี้ยแน่นปัดเลยอ่ะ
ต้องใส่เพิ่มเหรอ
บ่าวก็เลยโรยมันจะได้ไม่ติดมือ
อ๋อ
เฮ้ยมึงเคยทำจริงไหมเนี่ย
กูเคยทำจริงๆไม่เคยทำคุกกี้เหรอ
เฮ้ย
ไม่โรแมนติกเลยแบบทำคุกกี้ให้แฟนวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ย
เออ
ทำให้ใครอ่ะ
ไม่เคยไม่ไม่เคยมีอย่างงี้บ้างเหรอตอนเด็กๆดิตอนเด็กๆไม่ทำให้ใครก็ได้เปล่าวะ
อ๋อตอนเด็ก
เออ
ครึ่งชั่วโมงเลย
นี่ครับพอเราแรปแบบนี้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลย ช่องธรรมดานะฮะรออีกสามสิบนาที
ตัดมาที โอเคครับผมระหว่างเรารอตัวของแป้งนะครับให้เซตตัวในการที่เราแช่ฟรีซครับเราจะมาทำเมนูต่อไปนี่คือของหวาน
แป้งเซ็ตตัว ใช่แล้ว
นั่นคือต้องบอกว่าเมนูของหวานจริงทำไม่ยากเลยเพราะว่าจริงอ่ะมันเหมือนแค่ใส่เป็น layer layer ไปแล้วเอาไปแช่
อืม
freeze เหมือนกัน
แต่คุกกี้เราก็เป็นของหวานนะ
หมายถึงไอติม เคยเห็นข่าวหน้าหนึ่งตาที่ขายไอติมไหมนะครับผมมาลุยกัน
นะฮะ เราต้องทำยังไงครับเดี๋ยว
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันล้างมาแล้ว
เอ้ยทำเป็น ทำเป็นไอติมผัดเลย
นี่เรามีทั้งหมดสามรสด้วยกันนะฮะ
มีเอ่อวาน
นะครับ
ช็อกโกแลตวานิลาแล้วก็ rum raisin นะฮะ
วานิลาแล้วก็รัมเรซิน
นะครับเราจะใส่น้ำลงไปนะครับเลือกน้ำมาคนละอย่างครับผม
ของผมเป็นสีขาวต้องเอาน้ำสีม่วงเอาน้ำสีม่วงมา ไม่มันถึงจะตัดกันไง
ของเฮีย
น้ำม่วงเออน้ำม่วง
ของเฮีย rum raisin สีอะไร
รัมเรซินสีครีมครีมเหมือนกัน
สีครีมอ่ะอันนี้ก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ให้ตักไอติมแล้วเราก็จะแต่งด้วยพวกนี้ครับพวกที่เป็นเยลลี่ที่มันเหมือนแบบเยลลี่
เยลลี่
Halloween
อ่า
นี่ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่นี่ครับเยลลี่ลูกตาอย่างนี้ นะครับเยลลี่นิ้วมืออะไรต่างๆอย่างนี้
เรามีนี่ไหมมีแยม
เฮ้ย
โอ้แข็งโป๊กเลย
อุ้ย
เฮ้ยของเฮียได้ว่ะ เหมือนเลย
แล้วไงต่อ
แล้วก็เฮียก็แต่งเลยเอาคุกกี้ผงไมโล
อ๋อ
แล้วก็เอาไอ้พวกนี้ห้อยๆลงมาแล้วก็ไปแช่ฟรีซ
มันจะละลายเอานะ
เอาก็ไปแช่ฟรีซ
ไม่หมายถึงระหว่างกูแต่งนะ
อ๋อไม่แต่งนานดิ
นี่ฮะได้มาแล้วเอ้ยหน้าตาน่ากินอยู่นะ ดูสีมันดูแบบตัดกันพอดี
เอ้ยหลอกกูด้วยดิ
รีบโชว์รีบแช่
เอ้ย
แล้วจะมี
โอเคครับผม
เรียบร้อยแล้วตอนนี้แป้งเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ
ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะทำการเอาแป้งเนี่ยมาปั้นให้เป็นรูปนิ้วเนาะ
อารูปนิ้ว
แล้วหลังจากนั้นเราจะทำการ
แล้วก็ ใส่
เอาไปอบ
ใส่นี่เข้าไปก่อน ใส่แอลมอนด์เข้าไป
แปะอ๋อแปะอัลมอนด์ไปด้วย
มา
แปะอาละหมองไปกัน
งั้นเรามาเริ่มปั้นเลยนะครับ
ทำคนละนิ้วเลย เบ้เบ้ได้อยู่
เบ้
โอ้ใหญ่ไปเฮีย
ใหญ่ไปเหรอ
นิ้วอะไรใหญ่ขนาดนั้น
นิ้วฝรั่ง
นี่เป็นไง
ไม่เหมือนนิ้ว
ว่ามันใหญ่ไปไหม
ขั้นตอนก็คือ กดกดแล้วก็บาก
อันนี้เห็นปั้นนิ้วให้แล้วกัน
กดก่อน กดก่อน
ทำไม ก็เขาในนั้นเขาใช้มีดอ่ะ นี่นะ
โอ้โหแล้วมือก็สั่นซะด้วย
เราทำกันบาก
เหมือนเลยว่ะ
เหมือนนิ้วเหรอ
เออ
ได้อยู่
ต้องมีนิ้วโป้งใช่ไหม
ชึบเออ
อ่ะอันสุดท้าย
มา
ไม่น่ากลัวอยู่นะ มาครับ
I am inevitable.
โอ้โห นิ้วมันดีดได้ไหมนะ
ฟอง มาต่อมาเราจะทำการอบทั้งหมดสามสิบนาทีเนาะ
สามสิบนาทีครับร้อยหกสิบองศา
หนึ่งร้อยหกสิบองศากับสามสิบนาทีฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เจ้า
หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง
นิ้วน้อยๆพวกนี้จะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
แต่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 
ว่าแนะนำนะ เต็มไว้ก็จะมีหลายพันนะฮะ แค่เอาเล็บอันนั้นไปใส่เล็บอันนี้เดียวเอง นะ
ระหว่างที่
ครับผม
ที่
รอเขาเรียกว่าน้องนิ้วเย็นนะครับ
นิ้วเย็น
นะครับ
มีอีกอย่าง
แปลกว่ะ
มีอย่างหนึ่งที่เหมือนเราจะผิดพลาดไปอย่างหนึ่งคือตอนที่เราทาใช่ป่ะเหมือนเขาจะให้ทาแยมไปนิดนึง
กับ
อ๋อเหรอ
ให้มันเป็นแบบเลือดเลือดอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเราไปทาทีหลังได้
อ๋อฉ่ำๆแห้งๆได้ได้ได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทาตรงนี้นะครับโอเคระหว่างนิ้วเย็นเราจะมาตกแต่งตัวไอศครีมแห่งมรณะนั่นเอง
ไอศครีมนี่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 
แดกคิวล่า dessert
เหยียดเค
เย้
ไหนไหนขอดูหน่อยอ่ะหมุนหมุนหมุน
มีความมีความแบบว่ามีความแบบทนมีความเข้มๆ
หมุนโชว์หมุนโชว์
แล้วข้างบนเปรียบไปด้วยเหมือนแบบเลือดหรืออะไรพวกนี้
เลือดอะไรสีเขียว
เออ
จากวันพีซเห็นแบบเป็นจะเป็นสีสันฉูดฉาดอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า โอเคโอเคไหนโชว์โชว์โชว์ชื่อเมนูนี้ว่ามั่วซั่วโต้เหลงนะ
ตัวตัวตัวเหลง
โอ้คือทุกอย่างมันมันที่แต่งมันจมลงไปหมดแล้วเหลือแต่น้องลูกตาลูกตาก็จมลงไปแล้วด้วยชิม
อ่ามาชนกันครับ
ไป
นะครับชิมชิมชิม
จะตายไหมเนี่ย
กลัวเหมือนกัน
ไม่เอาว่าก็ชิมชิมดีกว่าผมก็อยากรู้กันรสชาติเป็นไง
เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยกูได้นะ
แล้ว เหรอ
ผมกูได้นะ
ไม่ได้แล้วกูอะไม่ได้แล้วตอนแรก ของคุณเป็นน้ำสไปซ์อะ มันเป็นไง กลับมาเดี๋ยวเราจะแต่งนิ้ว
เดี๋ยวไปเอาจานให้
นี่เราจะแต่งนิ้วนะครับ
ตรงไปเออตรงเล็บกับเอ้ยอะ
อุ้ย เล็บหลุด
เดี๋ยวเราค่อยแปะเพิ่มเข้าไป
ขนมเล็บขนมนิ้วมือ นะครับโอเค
ไปชน
นมหนอนด้วง อืม
อืม
เอ้ย work นะ
อืม
อืมอร่อยครับทุกคน
เฮ้ยทำไม
ถึงอ่ะของผมมาเปลือกมันไหม้ มันมีกลิ่นไหม้อยู่
อืมกลิ่นไม่ไหม้
นะฮะใครยิงก็ไปหาทำกันดูนะครับทุกคนผมว่าช่วงต้อนรับ
ครับ
Halloween เนี่ยผมว่ามันต้องหาอะไรอย่างแต่งตัวอย่างใครทำ
อ่า
มันก็สนุกดีมันก็สนุกดีเพราะเราแต่งตัวเล่าเรื่องผีแล้วเราก็เคยทำมาแล้วเราก็
ขนมขนม อ่า
เลย
เลยเปลี่ยนมาเป็นทำขนมแทนนะครับปีนี้
ทำขนมบ้าง เราเราไม่เคยทำขนมกัน
ครับผม
ดูเราชอบจริงๆพอกูถ่ายแล้วหมากูเล่นลูกบอลเนี่ยโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับลองไปหาทำดูนะดูตามคลิปของพวกเราก็ได้ทำเล่นๆกันก็ได้
ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับผมโอเคนะครับ
กริ๊งกริ๊ง
โอเคนะครับแต่ก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราสุขสันต์วัน
ครับ
Halloween ครับผม ไอหมาบ้า
เฮ้ยปิดลาไปวันนี้แหละครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ไอ้โดง
ยิ่งยิ่งปิดยิ่งกิ้ง